ช่องยายต่วนชวนกินมาอีกแล้ว ตำถาด ใส่ถาดเลย ทอดไก่ขาใหญ่ๆ มีทอดปลา พี่น้อง ตำบักหุ่ง ทอดไก่ฮ้อนๆ ทอดเองเลยเด้อจ้า ข้าวเหนียวเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความอร่อย มา มา เนาะ กินนำกัน ข้าวเหนียวติ๊บบักใหญ่ กินอยู่สองคน นอกจากหั้นเขาเจ้าก็กินข้าวสวย ตำใส่บักเขือขน บักเขือขน บักเขือเขือ เขาเจ้าว่าบักเขือขนคือหยัง แถวบ้านยายต่วนอุบลเขาเจ้าเลยเอิ้นบักเขือเอิก เขาเจ้าเอิ้นบักเขือเอิก บางคนก็เอิ้นบักเขือขน มันจะแซ่บๆ เหมือนกัน แซ่บปะ ลูกอีสานลืมปลาแดกว่า ไปอยู่ไสก็คือสิบ่แล้วปลาแดก ของอีสาน อาหารอีสานบ้านเฮา เริ่มแซ่บแซ่บ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ฝากช่องยายต่วนชวนกินหน่อยนะคะ เป็นช่องใหม่เล็กๆ ขอบคุณมากค่ะ